ดีครับ วันนี้ ฉันมาเรียนเบาครับเบาอยู่ข้างหลังเห็นบ่ วันนี้มาเรียนอยู่วัดนี่ครับ เนี่ย วัดคุณอะ ตายเลยนี่จักรยานผมครับ คันเก่าวะ
จักรยานคู่ใจเหรอครับ
จักรยานคู่ใจคันเก่าพร้อมหรือยังพร้อมละอย่าลืมกดไลค์กด ติดตามกด แชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เด้อบ๊ายบายเอ้ยมันไปกันว่าพีดเลย งั้นเบิ้งครับทุกคนเบิ้งเบิ้ง ครับเดี๋ยวมาอีกทีนึงเด้อคอยเบิ้งผมเอ้ยเอ้ยเอ้ยว่าไม่ พร้อมหรือยัง
เอาละครับ
บ้า ไอ้แก้มมันนั่งให้ เบิ้งนี่ดิ คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเลยไม่ได้พลาดคลิปของเรานะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ